การให้การศึกษานั้นคือ การแนะนำส่งเสริมบุคคลให้มีความเจริญงอกงามในการเรียนรู้ การคิดอ่าน การกระทำตามอัตภาพของตน โดยมีจุดมุ่งหมายในที่สุดให้สามารถนำเอาคุณสมบัติทั้งปวงที่มีในตัวออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เกื้อกูลตน เกื้อกูลผู้อื่นได้ โดยสอดคล้องไม่ขัดแย้งเบียดเบียนกัน เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนิกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า โรงเรียนบ้านนาดินดำ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยหกสิบสี่ หมู่หนึ่ง บ้านนาดินดำ ตำบลนาดินดำ อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย โรงเรียนบ้านนาดินดำ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง และระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม มีเขตพื้นที่รับผิดชอบได้แก่ หมู่ที่หนึ่ง บ้านนาดินดำ หมู่ที่เจ็ด บ้านทรัพย์มงคล หมู่ที่แปด บ้านเจริญสุข หมู่ที่สิบสอง สิบสาม และสิบสี่ บ้านห้วยลึก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักเรียนจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบแปด คน บริหารงานโดย นางโสภาพร เสนีโสต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาดินดำ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาดินดำ จัดการศึกษาภาคบังคับให้มีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา มีความรู้ คู่คุณธรรม ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญของโรงเรียน เรียนดีมีคุณธรรม นำประชาธิปไตย พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนภูมิปัญญาท้องถิ่น สีประจำโรงเรียน สีเขียว สีเหลือง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นราชพฤกษ์ อัตลักษณ์โรงเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย โรงเรียนบ้านนาดินดำ จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีการสนับสนุนส่งเสริมความรู้ในด้านต่างๆ ตามความสนใจและความถนัดของผู้เรียน ในด้านวิชาการ ด้านกีฬา การแข่งขันทักษะวิชาการ จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนในระดับกลุ่มคุณภาพการศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา จนไปถึงระดับภาค โรงเรียนบ้านนาดินดำ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะต่างๆ เพื่อเน้นพัฒนาผู้เรียนให้พร้อมด้วยทักษะและความสามารถที่หลากหลาย ด้วยคุณธรรมและจริยธรรมที่ดีงาม พร้อมเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติสืบต่อไป